สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองสวยๆในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะสไตล์รถ Isuzu อีกหนึ่งคัน กับรถ Isuzu D-Max สองจุดห้า SLX ปี สองพันสี่ ค่ะ รถสภาพสวยจัดเลย ขับขี่ดีพร้อมใช้งานเลยค่ะ ขับไปแล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา ระบบเกียร์ดี เข้าชิดเข้านุ่มทุกเกียร์ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย cc Direct Turbo เครื่องยนต์สมบูรณ์ อัตราเร่งดี ระบบของเหลวดีทุกอย่างเลยค่ะ ช่วงล่างดี คัสซีสวย ไม่ผุไม่ดาม ไม่มีตัดต่อใดๆนะคะ บอดี้สวย หน้าหลังด้ายบางเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักหรือจมน้ำ น็อตแน่นๆทุกจุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนห้องเครื่อง ฝากระโปรงเดิม ซุ้มซอกประตูเดิม แผ่นเพจเดิมๆ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดค่ะ สีสวยงามรอบคันประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ กระบะไลเนอร์ล้อแม็กสุดหล่อมาพร้อมยางสวยๆ พร้อมใช้งานอีกนานค่ะ เราไปชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง คอนโซลหน้าสวย มีจุดชำรุดหนึ่งจุด คือบริเวณที่ปรับระดับแอร์ทางด้านฝั่งผู้โดยสารค่ะ ระบบแอร์และความเย็นยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ เย็นฉ่ำแน่นอนค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกปรับไฟฟ้า อุปกรณ์ความบันเทิงครบ เบาะผ้าคู่หน้า เบาะแคปเป็นเบาะหนังสวยสะอาด มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ภาษีพรบพฤษภาคม หกสี่ รถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนมาส่งต่อกันในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ท่านใดสนใจสามารถมาดูรถหรือมาทดลองขับได้ที่ ซอยวัดลาดปลาดุก อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีค่ะ เรื่องบริการขนส่งแนะนำให้พูดคุยเจรจากับทางเจ้าของรถได้โดยตรงอีกทีนึงนะคะ แอดมินจะใส่รายละเอียดการติดต่อของเจ้าของรถรวมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถ ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปและในคอมเมนต์ด้านบนสุดที่แอดมินจะปักหมุดไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมแอดมินจนจบคลิป โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ